สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมนาย LoNo TV นะครับ วันนี้กลับมาอยู่เกม Minecraft PE นะครับผม มาเริ่มเล่นใหม่กัน ถ้าได้ยินเสียงอะไรเข้ามาขออนุญาตเลยนะครับผม แปลงนี้แล้วกันเดิมๆเดี๋ยวชื่อ LoNo TV อุ้ยแบตจะหมด ไปกันเลย มารอโหลดนะครับผม โอ้ย มาละ เฮ้ย ลืมที่คิดเว้ย ผมไม่ได้กลับเข้ามาเล่นนานเลยนะครับ เนื่องจากปัญหาหลายๆอย่าง option ไหนวะ ไม่ใช่ อ๋อนี่ไงเจอละ ควบคุม ลง เอาขอเร็วกว่านี้ก่อนแป๊บนึง60ดูสิ โอเค มาเริ่มหาของสร้างบ้านกันนะครับ หาของ อุ้ยโทษครับ แบตมันจะหมด แบตมันจะหมดผมก็เลยต้องเล่นด้วย อัดไปด้วย เล่นไปด้วยนะครับ เวลาตอนนี้ก็อยู่กับ ตีสองนะครับ 42 กลางคืนนี้ไม่หลับไม่นอนครับ ชอบนะครับ ขอโทษด้วยครับที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เพราะปัญหาเรื่องหาจากเน็ตนะครับ อัดไว้แล้วแหละ แต่คือมันลงไม่ได้ ผมก็เลยไม่ค่อยจะอัดเท่าไหร่ เรื่อง intro นะครับ ผมจะเอาออกไปก่อน แต่จาก intro กลับมาอีกทีตอน 100 subscribe เอา intro กลับมาเลยทั้งนั้นละ ปักหลักสร้างบ้านอย่างนี้เลยขี้เกียจไปไกล โอ้ ชิบ ตัวข้าวจิมนาสติก นี่ครับใครจะเอาสูตรผมไปเล่นกันได้นะจริง ผมอนุญาต อะไรไม่เข้าใจ อ๋อ achievement สูตรของผมมีแค่นี้ครับดู พยายามขุดหาหินให้เยอะให้ได้ ตรงนี้มีอะไรกันเนี่ยเยอะ ระหว่างนี้หาของให้เยอะที่สุด เดี๋ยวเองวันนี้อ่ะ ปัญหาหลายๆด้านนะครับ ต้องเข้าใจก็ไม่ค่อยได้อัดคลิปเท่าไหร่ เพื่อนผมบางคนผมก็ไม่ค่อยได้ไปบ้านมาแล้วแหละเพราะว่า ปัญหาจาก คนที่บ้านนะครับก็ย้ายเข้าโรงพยาบาล ผมก็ต้องไปเฝ้า ตอนเย็นหัวกลับเวลาว่างก็ไม่ค่อยมี จะมีก็น้อยมากอะเวลาว่าง ขุดต่อ โต๊ะครับผมจะเอาแค่ตัวเดียวนะครับโต๊ะ แต่เวลาลงเหมืองจะเอาเยอะหน่อย ไอที่แม่นเยอะ นานๆจะได้เห็น ระบบใหม่ อุ้ย ขุด ที่3นะครับตอนนี้ นี่ นี่ โอเค แค่นี้พอ เดี๋ยวลากลับ เสียงเกมดังดัง ซิกลงมาอีก โอเค แค่นี้เบาแล้ว ตรงเนี้ยคือ เนี่ย วิธีผม เนี่ยแหละ พยายามอย่าอะไรเยอะตอนนี้ พวก ขวานเอาตันไม้ให้เร็ว ไม่ได้มาเล่นนานเปลี่ยนไปเยอะ ที่สองไม่หลับไม่นอน มันนั่งแค่เกมสุดยอด อยากจะทำมาหลายวันแล้วแต่ไม่ค่อยว่างครับต้องเข้าใจ ถึง 50 Subscribe เมื่อไหร่เนี่ยไอ้สัส 50 Subscribe แจก อะไรดีเนาะ แจกปลาทูดีกว่า เนี่ยแหละแน่นอน 50 Subscribe ปลาทู 3 ใบ แต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปไหนดี 3 ใบแล้วกันปลาทู โอ้ยเล่นบ้า เท็กเจอร์มีอะไรเนี่ย ปรับมั่ว จำไม่ได้ ไม่ได้เล่นนาน โอเค เหมือนเดิมอะ ขุด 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 รีบสร้างก่อน ขอใช้สมาธิกันนะครับ เร็ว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  ไม่เคยสร้างบ้านเร็วขนาดนี้ 2 นาที คลิปนี้เร็วๆหน่อยดีกว่า โอเคนะครับ ถ้า อันนี้ก็ part หนึ่งผมนะครับ ซีซั่นแรก เอาชีวิตรอดนะครับ แต่ มาเจอกันใหม่นะครับ ใน part หน้านะครับ ที่จะเจอกันใหม่ ถ้าผมพูดเลยสับสนนิดๆนะครับ ไม่ต้องคิดครับ คิดสดบทเอ้ย บทสดๆพูดผิด ซอมบี้เด็ก ฆ่าไม่ได้ ไม่โห แม่งดุ ก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ